ถ้าผมได้ผลหลักล้านท่านผู้ชมครับพี่ข้าวหุงเนี่ยแอบนอกใจผมนะฮะแต่ถ้าผมได้ผลหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยแสดงว่าไม่ได้นอกใจผมนะครับมาดูครับ
สวัสดีค่ะชาวโรบอกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะวันนี้เราจะมาแก้แค้นพี่อั๋นต่อให้พี่อั๋นเลยก็คือค่าหัว30ล้าน
เห็นดาบไหมเห็นดาบไหม
ใช้ผลคิทซึเนะ
เห็นดาบไหมเห็นดาบไหม
ทำไมอะ
ดาบสายฟ้าไงมีเปล่า
ใครว่าไม่มี
เอ้ยมีเหมือนกันนี่หว่า
นี่ไง
เฮ้ยแต่ของฉันเล่มใหญ่กว่า
มันไม่จำเป็นไง skill มันไม่ดีเท่าดาบคู่ก็เลยไม่ซื้อ
งั้นขิงคนดูคนดูมีเปล่าดาบสายฟ้ามีเปล่า
ดาบจิ้มพื้น
ไม่มีละสิ
โอเค
มา
ผลเสือที่พี่ถนัดกับค่าหัว14ล้านมาดูซิว่าพี่จะชนะพี่อั๋นค่าหัว30ล้านที่ใช้ผลคิทซึเนะได้หรือไม่ เอา
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวกฎมีอยู่ว่าใครหนีแสดงว่าคนนั้นแพ้
อ๋อใครหนีคนนั้นแพ้
ใช
อย่าวิ่งหนีก็แล้วกันนะครับอย่าวิ่งหนีก็แล้วกันเนาะหือ
่ คิดว่าเร็วคนเดียวได้เหรอ ไปเปลี่ยนเผ่าแป๊บนึง
โอ้โฮดูเอาเปลี่ยนเผ่าด้วยว่ะ เอาว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาเป็นเผ่าปึ้งนี่ไงกระต่าย
ดอกไม้สีแดง
เธอจะเร็วเท่าฉันไหมไหนล่ะ
มาสิใครจะเร็วเท่าฉันมาสิ มาสิ พร้อมหรือยัง
พร้อมพร้อม
พร้อมแล้วนะ
พร้อม
พร้อมแล้วจริงๆนะ
พร้อมแล้ว
ออกตี้ก่อน
ออกแล้ว
พร้อมแล้วนะ
ตีกันแต่อยู่ในบริเวณนี้นะโอเคไหม
โอเคได้
โอ้โหฮาคิหายไปเลย
อือหือ อือหือ
เอ้ยเร็วจังเลย ไหนล่ะพี่อัน
อือ อือหือ
โอ้โห
อือหือ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหนีหนีหนีเท่ากับแพ้หนีเท่ากับแพ้ หนีเท่ากับแพ้ครับ
โอ้โหแพ้ว่ะจบแป๊บเดียวเอง
คิซึเนะ vs เสือก็รู้ๆกันอยู่นะครับ
ไม่ได้เล่นนานเฉยๆหรอกผลเสือเนี่ยมาเอาใหม่สิ เปิดฮาคิหมวกเครื่องบิน
อ่าเปิดฮาคิหมวกเครื่องบิน
ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ต้องเป็นใส่ผ้าคลุมหนวดดำดีกว่านี่ไง
แล้วมันจะวิ่งเร็วเหรอ
ไม่เอาโล่ดีกว่า นี่เอาโล่
เอาโล่มาทำไมอะ โล่มันแค่กันลงน้ำไม่ใช่เหรอ
มันเพิ่มเลือดกับอันนี้ไงโจมตีดาบกับหมัดไม่ เอาผ้าคลุมดีกว่าโจมตีผล
อ่ามาเตรียมของให้พร้อมนะครับ
ทำไมวิ่งช้าโอ้ไม่ถนัดเลย
<laughs> ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
มา
มา
นี่แหละไม่แปลงร่างนี่แหละ
ไม่แปลงร่างเหรอ
เออ
มาดิให้เปิดก่อนเลยมา เอาไม่โดนวะ
ยังไง
โอเคมามามา
มา
แกล้งทำเป็นตีไม่โดนด้วย ปึ้ม
โอ้ ไหนล่ะ
อะไรอะไรครับปุ๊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 บ ปุ๊บ อือหือ อือหือ อือหือไหวปะน่า
ไหวมันมองไม่เห็นตัวมันเร็วเกิน
ไหวปะน่าไม่ได้เอาจริงเลยนะเนี่ย โอ้
สุดท้ายต้องแปลงร่างแล้วแหละ
ไหวปะน่า
มันตีไม่โดนโอ้โห
ไหว จะตายแล้วน่า ไหวปะเนี่ย
มันทำไมติดสายฟ้า
โอ้ตาย
เอ้ยไม่ไหวอะทำไมมันติดสายฟ้าโอ้โห
ผมไม่ไหวแล้วแหละสู้ไม่ได้แล้วแหละ
เอาใหม่ผลเสือต้องใช้หมวกเครื่องบินดูค่าหัวสีน้องๆต่างกันเกิน ไปอยู่ฝั่งนู้นไป
อยู่ฝั่งไหน
ค่าหัว 8 ล้านอ่ะ
ให้ย้ายเป็นฝั่งมารีนเหรอโอเคได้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 ฝั่งมารีนนะ
ค่าหัวจะได้เท่าๆกันหน่อยอันนี้อ่ะมันโกงกันเกิน
โอเค ครึ่งต่อครึ่งโอ้โหไม่โกงหรอก
ครึ่งต่อครึ่งเหมือนนะ15ยังเนี่ยค่าหัวเนี่ยเพิ่ง14เองเนี่ย
โอเคโอเคได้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 
ครึ่งตรงไหน ไปฟาร์มทำไมมาดิ
มาไม่ฟาร์มก็ได้มาไม่ฟาร์มก็ได้มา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 
เขา PVP กันอ่ะเขาไม่มัวไปฟาร์มกันหรอก
โอเคโอเคเอาพร้อมยัง
มาพร้อมแล้ว เอ้ยเดี๋ยว
อะไร
เปิดเลยเปิดก่อนแป๊บหนึ่ง
เปิดเลยเปิดไลน์เปิดไลน์ออกเปิด PVP
ค่าหัว8ล้านกับ14ล้านนี่มันค่อยครึ่งครึ่งกันหน่อย
มา
มา
อือหือ อือหือ
โอ้โห
มามา มา ปึ๊บ หือ
หาจังหวะยากอ่ะ โอ้โห ทำไมมันแรงจังวะผลนี้เนี่ย
อือหือ
สู้ๆโอ้ย
อือหือ อือหือ
ลืมกด โอ้ย
มาเลยมาเลย อือหือ
นี่แปลงร่าง
โอ้ยวิ่งโดนพายุโอ้ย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 
โอ้โห
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
อันนี้ เอ้ย
มีคนบอกว่าวิ่งหนีเท่ากับแพ้นะแต่ใครไม่รู้เนี่ยวิ่งหนีอยู่เนี่ย
อะไรไม่ได้หนี
ไม่ได้หนีหรอ
ไม่ได้หนี สเต็ปเรื่องอย่างนี้แหละเขาหาทางเข้าอยู่เนี่ย
เออหาทางเข้าอยู่อ๋อโอเค หาทางเข้าอยู่เหรอครับ
โอ้โห แพ้3 รอบเลยเข้าหัวรถ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มันไม่มีผลไหนชนะผลคิสเน่ได้เลยเหรอผลประตูวะ
ผลพิษไงผลประตูแหละเออใช่ประตูเหลี่ยมอะประตูแบบดึงไปตรงลาวาถ้าไหวตัวไม่ทันก็อาจจะตายก็ได้แต่มันไม่ได้ชนะเพราะฝีมือไงมันชนะเพราะเหลี่ยมแต่ถ้าฝีมือประตูก็ฆ่าไม่ได้หรอก
ก็น่าแหละ โอ้โหเสียค่าหัวไปตั้งเยอะจบภายในพริบตา สาเล่นเสือเก่งแล้วนะสงสัยไม่ได้เล่นนานฝีมือก็เลยไม่เข้า
ใช่หรือเปล่ามาสุ่มผลปีศาจมา โอ้ย
<laughs> มาเรามาทำสูตรกันดีกว่า
สูตรอะไรอะ
ถ้าฉันได้ผลไม่ถึงล้านแสดงว่าเธอมีกิ๊ก
อือหือ อืม อืม
ถ้าฉันได้ผลหลักล้านแสดงว่าเธอไม่มีกิ๊ก
อืม
Okay.
พระเจ้าจะบอกเขาว่าตัวเองมีกิ๊กหรือไม่อันมีกิ๊กไหม เฮ้ยผลอะไรผลสั้น
ผลหลักล้านพอดีเลยผลสัน
โอ้แสดงว่าพี่อันไม่มีกิ๊ก
โอเคมา
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ถ้าฉันได้ผลหลักล้านนะแสดงว่าเธอมีชู้แต่ถ้าฉันไม่ได้ผลหลักล้านเนี่ยแสดงว่าเธอไม่มีชู้
ฮะ หาเรื่องทัวร์ลงอีกแล้ว
มาเลย ถ้าผมได้ผลหลักล้านท่านผู้ชมครับพี่ khawhung เนี่ยแอบนอกใจผมนะฮะแต่ถ้าผมได้ผลหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยแสดงว่าไม่ได้นอกใจผมนะครับมาดูครับ
เฮ้ย
เฮ้อ เฮ้อ
อะไร
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
แล้วไง
เฮ้อความจริงเนี่ยมันอยู่ที่การสุ่มผลหมดละ
เกี่ยวกันเหรอไม่เกี่ยว
เกี่ยว และได้ผลมังกรด้วยผล3 ล้านด้วยแสดงว่ามีชู้3คน
ใช่ฉันมีชู้ 3 คน
แอบนอกใจ 3 คนเลยใช่ไหม
อุ้ยแค่3คนน่ะนะ10คนไปเลยพี่ Khawhung มีแฟนไป10คนใช่เป็นไงล่ะ
10 คนไปเลยเหรอ ดู ไปละ
นั่นผลสั่น
ขโมยอะครับ
เอาไปเถอะฉันเก็บไม่ได้แล้ว
เก็บเลย
ผลมังกรฉันก็มีแล้ว
เลยจัดเก็บ อันนี้ก็จัดเก็บเลยเรียบร้อย
เก็บไปเลย ไม่เสียดายด้วยเพราะว่ามีแล้วผลมังกรก็มีแล้วโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะสรุปก็คือผลเสือสู้ผลคิทซึเนะไม่ได้เหรอ
มันขึ้นอยู่กับคนเล่นนะแต่ตอนเล่นกับคนโหดๆมันก็สู้เราไม่ได้นะพวกค่าหัว20 ล้านขึ้นก็ยังสู้เราไม่ได้เลย
อ๋อเหรอทำไมเขาใช้ผลคิทซึเนะสู้ไม่ได้เลยอะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย